ตำราพิชัยสงครามมานะครับ นั่งรถไปแกก็เล่าประวัติศาสตร์ให้ผมฟังไปตลอดทางนะครับผมบรรยายเกี่ยวกับสถานที่เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ผมละนั่งฟังจนเพลินทีเดียวเชียว และแล้วก็มาถึงวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับ ผมจอดรถที่หลังวัดนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะแน่ครับ วันหยุดยาวนะครับ ผมไม่ต้องจ้างไกด์ให้เสียเงิน และไม่ต้องเปิด Google ศึกษาให้เสียเวลาเลยนะครับ เพราะว่าพี่ทีบรรยายให้ผมฟังอย่างละเอียดยิบเลยครับผม และแล้วก็มาถึงในส่วนของอุโบสถด้านในนะครับผม มีพระพุทธรูปเก่าแก่เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งเป็นสมบัติสำคัญของชาติทั้งนั้นเลยนะครับ และพี่ทีมก็บรรยายไป และในที่สุดผมก็ได้เจอกับพระแสงราวเทียนสักทีโอ้โหยหายเหนื่อยเลยกู ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมแต่ว่าเขาไม่จัดแสดงนะครับทำให้ผมคอตกกลับโคราชไปแล้วรอบนึง ผมดีใจมากๆเลยนะครับ ที่รอบนี้ผมไม่พลาดโอกาสนะครับ โอ้ย และทันใดนั้นเองพี่ทีมพาผมมาอ่านประวัติศาสตร์ของวัดนี้ก็เจอเข้ากับชายปริศนา และเขาก็คือพี่ปอจากชมรมอาวุธไทยรามคำแหงนะครับ ผมกับพี่ทีมตกใจสะดุ้งเฮือกได้เลยนะครับ ว่าแกมาได้ยังไงนะครับ มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงมาหลบหลังเราตั้งนานนะครับ คุณผู้ชม หลังจากนั้นพี่แกสองคนก็พาผมเดินทัวร์ในอุโบสถนะครับ ด้านหลังของพระประธานในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับผม จะมีเตียงพระบรรทมของสมเด็จกรมพระราชวังบวรอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเตียงพระบรรทมของพระองค์ตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยครับ สภาพดีมากนะครับ ในส่วนของด้านข้างก็จะมีจารึกใบลานนะครับผม ที่เขียนเป็นอักษรไทยโบราณแล้วก็เขียนเป็นภาษาขอมไทยนะครับ